ตอนเสียงเรียกจากความมืด
สวยจังเลยล่ะ ให้ฉันเหรอคะ
ผมว่ามันเหมาะกับคุณน่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ แต่ว่าฉันรู้นะว่าความจริงแล้วนะคุณอยากจะให้เอริกะ
เราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกต่อไปแล้วนะคูมิ
จะไม่ชอบเธอเลย คนอะไรก็ไม่รู้อ่ะอวดดีไม่มีมารยาทชอบทำพิธีแปลกๆมีคนเคยเห็นเธอ
พิธี
โดยเฉพาะตอนกลางคืนอ่ะ
อ๋อเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ๊ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อะไรกันเนี่ย หยุดรถก่อนสิ
โอ๊ยคูมิ
หยุดด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย หยุดรถสิหยุดรถ
โอ๊ย เมื่อวานนี้มีรายงานว่ามีคนหายที่เขต S2
จริงเหรอคะ นี่เป็นรายที่8แล้วนะ
นี่ใหม่ลองเปิดแผนที่ดูสิ
ค่ะ
มีอะไรเกี่ยวข้องกันไหม
คนที่ได้รับแจ้งว่าหายไปเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็เป็นพวกหนุ่มสาวอ่ะจะหายไปตอนกลางคืน
หลังตีสอง
อีกอย่างนะ ที่น่าสังเกตก็คือ ทุกคนที่หายไปเป็นคนของโรงเรียนมัธยมเดียวกัน
โอ้จริงๆด้วยสิ โรงเรียนสตรีเซนอนงั้นเหรอ สาวเพียบเลยครับ
ชอบ
โอ้ มาเท่เป็นต่อ
ว้ายอาจารย์ขอลายเซ็นหน่อย
ใจเย็นนะครับใครต้องการลายเซ็นผมเนี่ยกรุณาเข้าแถวด้วยนะครับโอ้นี่ทั้งหมดนี่เลยเหรอขอลายเซ็นผมเนี่ย
อะไรนะที่แท้ก็มาแจกลายเซ็น
โอ้เด็กมัธยมทั้งนั้นแหละชอบ เรียวเรียวจ๋าขอตัวก่อนนะ เรียว
สิคะ
เรียว
ครูใหญ่คะนักเรียนที่หายไปทั้งหมดไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันใช่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ถ้าหากว่าคุณจะให้ดิฉันช่วยอะไรก็บอกมาได้เลยนะคะ
ของสะสมพวกนี้ดูแปลกๆนะครับ
คุณสะสมพวกเวทมนต์ของขลังด้วยเหรอคะ
เล่นของเหรอ
มีอะไรเหรอจ๊ะหนูฮอนโจ
หนูนำรายงานงบประมาณของสภานักเรียนมาส่งค่ะแต่ว่าหนูมาใหม่ดีกว่าค่ะไปก่อนนะคะ
อ๋อ
ไปก่อนค่ะ
จ้า น่ารักจังเลย มารยาทก็ดูเรียบร้อยนะ จะโอ้เจ็บโอ้ย
ว่าไงเป็นไงบ้าง
ผู้ชายดูท่าทางบองๆนะ ไม่เหมือนผู้หญิงเลยดูน่ากลัว
นี่เอริกา คืนนี้เธอจะทำอีกเหรอ
แน่นอน เราต้องไล่พวกมันออกไปให้หมดเลยล่ะ
คุณนี่รู้ดีจังเลยนะว่า เขาเป็นพวกเวทมนต์น่ะ
ฉันเคยมีโอกาสได้ศึกษาเกี่ยวกับจิตและสัมผัสที่6มาบ้างน่ะก็เลยรู้ว่ามีหน้าตายังไง ถึงจะเกิดในยุคนีโอก็
เก่งจริงนะตัวแค่นี้ แต่ผมไม่ต้องเรียนผมก็รู้อยู่แล้วล่ะ
มีความเชื่อมั่นเนี่ยมันก็ดีกับตัวอยู่หรอกนะถ้าใช้ให้ถูกที่ถูกทางน่ะ
หยุดบ่นนะ แปลกจังเลย ผมขับมาผิดทางหรือเปล่าเนี่ย สงสัยจะหลงทางซะแล้วอ่ะ
นี่โถ่ อย่าจากกระทันหันแบบนี้ได้ไหมเล่า
โอ้ยผมไม่ได้ทำอุ้ยเจ็บ
นี่แล้วนั่นถอยหลังทำไม
ก็บอกแล้วไงไม่ใช่ผมทำใครทำก็ไม่รู้
ด้วยอิทธิฤทธิ์ของเวทมนต์จง
อะไรสักอย่างหนึ่งสิเร็วเข้า
พวกเขาจะอยู่ในการ
ควบคุม
พวกเขาจะอยู่ในการควบคุมของเราพวกเขาจงมา
ขอให้ทั้งสองมือ
จงอยู่ในการควบคุม
เปิดประตูไม่ได้ทำไงดี
โอ้รุ่นนี้ไม่ใช่ GOA เหรอ เปิดไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยอย่ายุ่งโมโหนะ ได้เลย พี่เอาสิ มา นี่ มันรู้จักพีทองเจือซะแล้วยิงเลย
อ๋อตายแล้ว อาสึกะ
เราแพ้มาแล้ว
สองคนนั่นน่ะฝีมือไม่เลวเลยนะ
ฉันคิดว่าเราสามคนคงไม่พอหรอก ต้องหาใครมาช่วยอีกคน ฉันคิดว่าฉันหาได้แล้ว ทำไมยูกิถึงไม่ไปว่ายน้ำกับเขาล่ะ
เอริกา
ตั้งแต่แพ้การแข่งขันว่ายน้ำตอนนั้นไปใช่ไหม แต่ว่านั่นมันก็ไม่ใช่ความผิดของเธอเลยนี่นา ฉันน่ะเห็นใจเธอจังเลย
มันช่วยไม่ได้ เพราะว่าฉัน ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นนี่นา
ตอนพวกเราเป็นเด็กๆนะ ก็ถูกพวกเขาโยนความผิดมาให้เป็นประจำนั่นแหละ ถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องตอบแทนพวกเขาให้สาสม
ฮะ
ถ้าไม่มีรุ่นพี่ เราก็จะสบายใจ ไม่ใช่เหรอ
ฉันคิดว่าเรื่องเมื่อวานเนี้ยนะ คงไม่ใช่ว่าเราหลงทางเองหรอก
หมายความว่าไงอ่ะ
เราถูกสัตว์ประหลาดเรียกเข้าไปนะสิ ผู้ที่หายสาบสูญไปก็คงเหมือนกันนั่นแหละนี่เป็นเครื่องหมายแสดงตำแหน่งคนที่หายไปนะ ฉันลองลากเส้นดูแล้วล่ะนี่ไง
อะไรเหรอ
เพนตาแกรมดาวโกบู
เพนตาเตะโกงอะเหรอ
มันก็คือผังเวลาที่ใช้สำหรับเรียกเวทมนต์ไงล่ะ
ถ้าเธอเอารูปถ่ายคนที่เธออยากจะจัดการใส่ไว้ตรงช่องกลางนี้ล่ะก็ จากนั้นชิจิรุจะจัดการให้เธอเสร็จเรียบร้อยเลย
ชิจิรุเหรอ
ใช่ชิจิรุ เธอจะเข้าข้าง คนที่อ่อนแอและมีจิตใจที่งดงาม เขาจะทำโทษมนุษย์ที่มีนิสัยไม่ดีเธอเข้าใจไหม เธอคิดว่าเธออยากจะแก้แค้นใครล่ะ ยูกิ คือคนที่พวกเราเลือก ให้เข้ามาเป็นสมาชิกของเราอีกคน
นี่เป็นที่ตั้งของมันเหรอเนี่ย ว่าไงอ่ะ
มันจะสมบูรณ์ได้จะต้องมี10 จุดนะแต่ว่าตอนนี้ขาดอยู่1 จุด ถ้าครบแล้วมันจะมีอิทธิฤทธิ์มากขึ้น
ที่นี่คงเป็นจุดสุดท้ายแล้วอะนะจริงมั้ย
จากนั้นแล้วเนี่ยกระจกก็จะแตก
อย่างกับตาเห็นฮะ มันคงจะไม่เกี่ยวกันหรอกนะ
มันเป็นการแสดงถึงความจริงใจนะความจริงใจต่อปีศาจที่เกลียดกระจกไงล่ะ
โอ้ปีศาจนะ ผมไม่เห็นจะเข้าใจเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก็เข้าใจไปเองนั่นแหละนะ
อีกนานไหม
นั่นเธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ยฮะ
โอ้โหยนี่น้องจ๋า อ้าวน้องเดี๋ยว
แต่บ้าเอ้ยไม่รู้จักวิธีเข้าหาผู้หญิงซะเลยนี่
ทำเสียงหล่อนะ
ไป
ด้วยอิทธิฤทธิ์ของเวทมนต์พวกเขาจะอยู่ในการควบคุมพวกเขาจะอยู่ในการควบคุมของเราพวกเขาจะอยู่ในการควบคุมของเราพวกเขาจะอยู่ในการควบคุมของเรา
น้องจ๋า จะรีบไปไหนเล่า เดี๋ยวสิ เฮ้ย นั่นมันตัวอะไรเนี่ย โอ้ย เฮ้ย วันนี้โชคดี
อย่านะ
มีวิทยายุทธ ร่วง ตายแน่
เราพลาดอีกแล้ว ฉันว่าความแค้นของเธอยังไม่พอหรอกนะ
อะไรกันเนี่ย ฉันยังไม่เข้าใจที่พวกเธอทำกันเลยอ่ะ
เด็กใหม่ก็แบบนี้ละนาเดี๋ยวก็เก่งเอง
มันจะไม่ได้ผลหรอกนะถ้าเธอยังมีคนคอยขวางอยู่ ฉันจะต้องจัดการ กับคนสองคนนั้นซะละ
แหมนายนี่เท่เหลือเกินนะอย่าเป็นหมอนผู้รองรับผู้หญิงนี่นะทำได้ดีมากทำได้ดีมาก
โอ้โหเจ็บนะหัวหน้าโอ้โหมันเจ็บนะ
พี่เรียวสัตว์ประหลาดนั้นเป็นปีศาจจริงๆเหรอ
สมัยก่อนมนุษย์เชื่อว่าบนโลกนี้เรายังมีสิ่งมีชีวิตอีกอย่างหนึ่ง ที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะ
แล้วศัตรูที่เราไม่เห็นตัวตนเนี่ย จะจัดการกับมันยังไงดีล่ะฮะ
ต้องมีใครที่มีความรู้เรื่องเวทมนต์ที่จะไปจัดการกับปีศาจ เราต้องหยุดมันให้ได้ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป
แล้วใครกันจะหยุดมันได้ฮะใครกัน
ก็คนที่เรียกปีศาจขึ้นมาไงล่ะ จะเป็นคนเดียวที่รู้เราต้องสืบให้ได้ว่าใครเป็นคนทำ
แล้วครูใหญ่จะรู้เรื่องนั้นเหรอ แล้วเธอจะเชื่อเราสองคนกันเหรอ หลักฐานก็ไม่มี
สัมผัสที่ห้าของผู้หญิงแล้ว
สัมผัสที่ห้าเนี่ยนะหลักฐานดีมากเลยอะตัวเอง
พี่ชาย
คือนี่เรียวไปก่อนได้ไหม
อะไรล่ะ
คือผมปวดฉี่
โอ๊ย
ทนไม่ไหวแล้วนะต้องไปก่อนแล้วเดี๋ยวตามไปนะไปก่อนนะนะนะ
เ
พื่อนๆของฉันนะอยากได้ลายเซ็นของคุณมากเลยล่ะ
อยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวบอกว่ามีเด็กต้องการลายเซ็นของพี่อยู่ไหนเยอะ ตกน้ำ
ฉันว่าแล้ว คุณนั่นเองที่เป็นมนต์ดำ
อย่าเข้าใจฉันผิดสิ
ฉันเพียงแต่อยากช่วยให้ความต้องการของเด็กที่น่าสงสารให้เป็นความจริงเท่านั้น
ไม่ต้องมาพูดดีหรอก แกเพียงต้องการใช้เด็กพวกนั้นเป็นเหยื่อล่ออย่าทำเป็นพูดดีหน่อยเลยนะ
ฉันเพียงแค่อยากจะตอบแทนพวกเขา ที่ทำให้ฉันออกมาสู่โลกภายนอกนะอีกครั้ง ช่วยไม่ได้คนที่ถูกฉันใช้มันโง่เอง ตอนนี้เด็กไม่จำเป็นกับฉันแล้ว เพราะว่าตอนนี้ฉันมีพลังเต็มที่แล้ว แล้วพอจัดการมนุษย์หน้าโง่ได้แล้ว
ใครจะยอมให้แกทำอย่างนั้นหรอก ไม่มีทางหรอก
โมโหเข้าไปสิ นั่นแหละ นั่นคือสิ่งที่ข้าต้องการ และข้าก็คิดว่าถึงเวลาของข้าแล้ว
โมโหแล้วนะไอ้ทรงลายเซ็นไม่มีอารมณ์เซ็นละ
โอ้โธ่
หยุดนะ
นี่ ฉันว่า
ยูกิ
ฉันว่านะ ก็เพราะว่าใจดีอย่างนี้นะสิ ถึงทำให้เป็นแบบนี้ถูกแย่งของที่ตัวเองรักไป ฉันอดทนมานานแล้วด้วย
นี่เธอเป็นบ้าไปแล้วหรือยังไง เมื่อตอนที่เธอยังเป็นเด็กอยู่เธอเป็นคนใจดี แต่ว่าทำไมตอนนี้ เธอถึงเปลี่ยนแปลงไป ถ้าไม่อยากเป็นพวกเดียวกัน ก็อย่าอยู่เลยดีไหมล่ะ อย่าอยู่เลย
จบสิ้นกันสักทีนะฉันผิดมากเลยใช่ไหมใครจะมาขวางฉันฉันจะจัดการให้หมดเลยล่ะ มนุษย์เราทุกคน ต้องมีสิ่งที่ชอบแล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบ ถ้าเราไม่หันหน้าเข้าหากันตอนนี้ เธอก็จะไม่เหลือใครอีกเลย ความเป็นเพื่อนจะหมดไปเพราะว่าพวกเธอก็จะไม่มีใครคบ พวกเธอ มันก็แค่คนขี้ขลาด ไปฝากความหวังกับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ แล้วพวกเธอจะมีความสุขได้ยังไงกันล่ะ
นึกว่าจะไม่ช่วย โอ้ โอ้ ขอบใจมากนะ
เฮ้ย
เจ้าหน้าเกลียดมาแล้ว
ชิจิโร่ฟื้นแล้ว ชิจิโร่ฟื้นแล้ว
ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ดูให้ดีสิ มันไม่ทำให้คนเรามีความสุขได้หรอกนะมันคือปีศาจ
ปีศาจ มันดูน่ากลัวจังเลย
พวกเราทำผิดไปแล้วอะ พวกเราจะไม่ทำอีกแล้ว
มันเป็นไปไม่ได้ ถึงแม้มันจะเป็นปีศาจ แต่ว่า
เจ็บไหมเนี่ย
ขอโทษนะ ตื่นได้แล้ว กลับมาเป็นเอริกะคนเดิมสักทีเถอะ ขอร้องเลย กลับมาเป็นเอริกะเพื่อนของฉัน ฉันขอร้อง
ยูกิ
เดี๋ยวพี่จัดการมันเอง พวกน้องไปหลบอยู่ก่อนนะจ๊ะ
สู้มันไม่ได้หรอกนะ สู้ไปก็ตายเปล่า
ยังไงพี่ต้องสู้ พี่ไม่ถอยอยู่แล้วจ้ะ พี่ต้องสู้เพื่อน้องทุกคน ซึ้งไหม
ซึ้งจ้ะ
พี่
มาเลยนี่นะ โอ้ แปลงร่าง อุลตร้าแมนไดน่า
ไดน่า
มา ให้ทำความดีไม่ทำชอบทำลายนี่
หน้าที่ของคือทำลาย ตาสีตลบให้เข้ามาดิคนลวงโอ้ให้โอ้นี่ ขอสายใจ โอ้ยอะไรโอ้ยโอ้ยนึกว่าแน่โอ้ย
ถ้านี้เคยดูที่เมืองทอง
จะไม่ทัน ดูใหม่ นี่อะไรเห็นไหมขึ้นมาแล้ว นี่
ไม่ลงทุนเลย
เอาของเดิม
เอา ของชาวบ้านมาใช้
หาพอย ถ้าปล่อยอีกปล่อยไป
อุลตร้ามาเรีย
โอ้โห โอ้ยอะไร นี่ ชอบให้อีกว่า เฮ้ยปล่อยแสง
ระวังนะ
โอ้โหช่างดูเดือดจริงๆเลย
โอ้โหต่อสู้กับปีศาจ มนต์ดำ
อะไรแสงอะไรแสงเทียนนะแสงเทียนแห่งชีวิตนะโธ่
โอ้ยบ้านฉัน
ไดน่าจะแพ้ก็เป็นได้
นั่นน่ะสิ เป็นความผิดของฉันแท้ๆเลย
เอริกา
เดี๋ยวก่อน
ทำไม ทำไมต้องเข้าขวางปีศาจไว้ด้วยล่ะ
ถ้าเราปิดแกนนั้นได้เราก็จะจัดการปีศาจให้สำเร็จ
นั่นมันอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ มันเหมือนมีชีวิตเลยอ่ะ ต้องเป็น หัวใจของเจ้าปีศาจแน่ๆเลยอ่ะ
กระจก เอากระจกวางไว้ตรงกลางนั่น
ไม่ได้หรอก เราจะเข้าไปเพียงคนเดียวไม่ได้ ฉันคงจัดการคนเดียวไม่ได้หรอกนะพวกเราต้องช่วยกันทั้งสี่คนนั่นแหละ
เราจะต้องร่วมมือกัน เราต้องช่วยกันแล้ว ฉันจะช่วยเธอเอง ไม่ว่ายังไงก็ตาม มาร่วมมือกัน จัดการกับเจ้าปีศาจ
มือของพวกเธอทุกคน ฉันรู้สึกว่าอบอุ่นเหลือเกินล่ะ
ก็เคยจับอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนี่
แต่ว่าฉันก็ไม่เคยรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน
โอ้ยน้ำลาย
เอาล่ะ พวกเรา เตรียมตัว ไป
อุลตร้า
<laughs>
นี่ก็น่ารัก
ในโลกของพวกเราเนี่ย ยังมีความมืดมิดในอวกาศที่เรายังต้องค้นหา แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมากแค่ไหนนะ
แต่สิ่งที่ยังไม่อาจเข้าใจได้ นั่นคือจิตใจคนเราทุกคนจริงไหม
เฮ้ ตั้งแต่รู้จักกันเนี่ยก็เห็นพูดดีวันเนี้ย
แล้วไงจ๊ะจะเปลี่ยนใจมาชอบฉันเหรอ
บ้าเหรอ
อาซึกะ
โอ้มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
พวกน้องนี่เองเหรอตั้งใจเรียนหรือเปล่าจ้าแหมไม่ขอแล้วเต็มที่เหรอจ้า อย่าเที่ยวดึกนะ
ไม่ดึกนะคะ
18หรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้ว พี่หล่อจังเลย
โอ้ยอยู่แล้ว เอาเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะน้องเดี๋ยว เดี๋ยว ตกลง โอ้ไปแล้ว ตอนนี้มีแท็กซี่ไหมน้อง ไปนู่นแล้วอ่ะ
ความฝันที่หญิงสาวชอบฝันถึงบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นฝันร้ายหรือฝันดี เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นซ้ำๆกันมันเป็นความบังเอิญหรือไม่ติดตามชมอุลตร้าแมนไดน่าในตอนนกยักษ์ในความฝัน